แต่ละคันนี้ <laughs> ไปโอ้โหสไตล์คุณหนูครับสไตล์แบบนี้ฉลวย โอ้โหสวยมาก พี่เบิ้ลให้ฟังหน่อยได้ไหมเนี่ย ฟังเสียงท่ออู้หูหู มาแล้วครับทุกคน6 ล้อ เป็นนิสสันครับ โอ้โห นี่น่าจะเป็นรถขนหมานะครับทุกคน
โอ้ไอ้มัม
<laughs>
ลงเลย
พี่เบิร์นยางให้ดูหน่อย โอ้โหสวยจัดเลยครับทุกคน เอ้ยไอ้ฮามเองชื่ออะไรวะ ไปแล้วครับทุกคนโอ้โหสวยมาก นี่
ทยอยมาเรื่อยๆนะครับ
มาแล้วครับผม เป็นงาน meeting ครับ
สไตล์เหมือนกันหมดครับ
เป็นไง เราอยู่บางกระทุ่มครับวันนี้อยู่พิษณุโลกครับ โอ้โหอีแตนซิ่ง เจ้าป๋า โอ้โหผมชอบคันนี้ ลงบ้านให้ดูหน่อย เยอะโอ้เจ้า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 อู้ไปแล้วครับโอ้โอ้ทำไมแรงยังเลยอ่ะ นี่ครับมีแต่วัยรุ่นเลยครับผม <laughs> แจ่มมากแจ่มมาก โอ้ ไปแล้วไปครับผม นี่ก็เดินทางครับกลับกันแล้วครับผม โอ้ สวยมาก เป็นรถตู้ครับคันนี้ เอามาย่นครับย่นหัวย่นท้าย โอ้โห สวยมาก <laughs> โอ้โห เป็นอีแตนครับนี่เปิดไฟผ่าหมากมาด้วย เดินทางปลอดภัยครับโอ้ คนสาวๆไหมเนี่ยป๋า อ้าวเรียบร้อย มา อ้าวพี่โอ้ไปรีบไปไหนเนี่ยโอ้โห เดี๋ยว โอ้โห <laughs> โอ้พี่ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อจริงหรือชื่อเล่นนะ
อ้าวชื่อปลอมๆก็ได้เผื่อไม่มีใครรู้จัก
ชื่อติ๊กจ้า
ชื่อติ๊กเหรอโอ้โห พี่ ทำนาทุกวันเลยเหรอ
ไม่ทุกวันนะช่วงนี้ยังไม่ได้ทำ
เหรอ
รอน้ำลดก่อน
โอ้ นี่ครับสาวนะทุกคนพี่ออกตัวโชว์ได้ไหมอ่ะ
ยังไงอะ
<laughs> เจ๊ขับเองเลยอ่ะโอ้โห สุดยอดเลยอ่ะ ไปพี่ออกตัวโชว์ยกล้อเลย ไปโอ้โหหล่อมาก นี่ แหม ไป พี่สวัสดีครับอู้สวยมาก เป็นรถสไลด์นะครับทุกคน <laughs> เอ้ยพี่ถ้าผมสูงกว่านี้ ต้องเพิ่มหลังคาขึ้นนะ อู้สวยมากเลยครับโอ้โห แบบนี้ต้องเบิร์นยางโชว์แล้วเนี่ยพี่ สายยุ่นสายยุ่น <laughs> รอจัดเลยอ่ะอู้ใส่แม็กด้วยครับ โอ้ พี่คันนี้ไม่มีหางขึ้นไงอ่ะ ไม่มีหางเหรอ โอ้โหหางยังไม่ต่อครับ ไปแล้วครับโอ้โห แจมแมว ป๋า ออกตัวโชว์หน่อย ออกตัวโชว์หน่อย เอ๊ะเอาออกตัวออกตัวเอ้ย <laughs> โอ้แรงอ่ะโอ้ป๋าแรงจัดเลยอ่ะ <laughs> ไปเดินทางปลอดภัยครับโอ้ โอ้ป๋าแรงจัดเลยครับไปแล้ว <laughs> โอ้โหทุกคน นี่ ขวัญใจแม่ฉลวย โอ้โหสวยมาก พี่เบิ้ลให้ฟังหน่อยได้ไหมเนี่ย ฟังเสียงท่อได้ไหมอ่ะ ไปแล้วทุกคน แจ่มแมว เออ มีสามชาด้วย เออ โอ้โหสุดจัดเลยอ่ะพี่แม่งแจ่มแมวเลยอ่ะ <laughs> โอ้ ไปแล้วโอ้ไฟเลี้ยวซิ่งด้วย
อ้าวอันนี้รถปั๊มอันนี้ตัวนี้
โอ้แต่ละคันนี้
มีแต่คันจับจับ
<laughs> ไปโอ้โหสไตล์คุณหนูครับสไตล์แบบนี้ หรูมาก มีพัดลมหลังเลยนะ <laughs> นี่ดูกันชนซะก่อน โหกันชนไทยประดิษฐ์ครับ ดูกันชนเลยโคตรเท่อะ <laughs> ยางบางเลยนะทุกคน มีทุกลายอ่ะ
โอ้ยรถพระเอกมาแล้ว พระเอกสุดท้ายครับ
นี่ โอ้โหมีไซเรนด้วยนะครับทุกคน
ผู้นำก็ต้อง
โอ้โห ผู้ใหญ่ ออกตัวโชว์ได้ไหมเนี่ย
เครื่องไม่แรงเขาดิ
โอ้โห ต้องเบิร์นยางให้ชมแล้วเนี่ยปิดท้ายเนี่ย
ไม่ครับ
<laughs> ไม่แรงอ่ะ
คอยนำขบวน
แล้วค่อย <laughs> พลังดีเซลครับ สวยจัดเลยนะ ขอบคุณครับไปครับเดินทางปลอดภัยนะครับผม อ๋ออย่าตีด <laughs> ไปวันนี้เดี๋ยวดูวัดหน่อย วัด ราช อะไรวะ เจริญ นี่ครับทุกคน ไป เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ